พี่น้องเอ้ยได้เวลาไปเลือกตั้งกันอีกแล้วนะครับในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับไปเลือกครั้งนี้นั้นจะมีบัตรเลือกตั้งไม่เหมือนครั้งก่อนนะจะมีสามใบด้วยกันบัตรใบที่หนึ่งเลือกคนบัตรใบที่สองเลือกพรรคแล้วก็บัตรใบที่สามนั้นออกเสียงประชามติครับมาดูบัตรแรกก่อนบัตรแรกในการเลือกคนก่อนนะครับก็จะเป็นบัตรสีเขียวที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมหน้าจอเนี่ยนะครับบัตรสีเขียวสำหรับการเลือกคนครับ เราจะคุยกันถึงเฉพาะเขตเลือกตั้งที่ห้าก่อนนะครับในตอนนี้เขตเลือกตั้งที่ห้าก็ประกอบไปด้วยอำเภอตระการพืชผลแล้วก็อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องจำหมายเลขผู้สมัครที่เราต้องการเลือกได้ก่อนนะครับสำหรับผู้สมัครเขตเลือกตั้งที่ห้านี้ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งพร้อมพล พร้อมพงศ์ครับขออภัยพร้อมพงศ์สิทธิลวันนะครับพรรคประชาชน ผู้สมัครหมายเลขสองสุทธิชัยจรูญเนตรพรรคภูมิใจไทย ผู้สมัครหมายเลขสามบุญสอนสามัคคี พรรคประชาธิปัตย์ ผู้สมัครหมายเลขสี่รัฐกิจผาลีพัฒน์ พรรคกล้าธรรม ผู้สมัครหมายเลขห้าอธิปัตย์สืบสิรินุกูลพรรคเพื่อไทยผู้สมัครหมายเลขหกวิยดาพรหมทอง พรรคพลังประชารัฐ และผู้สมัครหมายเลขเจ็ดหนูดา มัตผา พรรคทางเลือกใหม่นะครับนี่คือเขตเลือกตั้งที่ห้าเราก็ต้องจำหมายเลขผู้สมัครที่เราต้องการที่จะเลือกนะฮะถ้าหากว่าเจ็ดไม่เลขหมายนี้เรายังไม่ชอบไม่สนใจไม่อยากเลือกก็ยังมีช่องกาไม่เลือกใครนะครับแต่ต้องไปเลือกตั้งนะครับถ้าเราไม่อยากเลือกใครหรือเราเบื่อไม่ได้ครับเพราะว่าต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง ส่วนอันนี้เขตเลือกตั้งที่ห้านะครับส่วนเขตอื่นๆนั้นก็คอยติดตามในตอนต่อๆไปครับวันนี้จะขอเฉพาะเขตเลือกตั้งที่ห้าเขตเลือกตั้งอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวจะทำให้ทั้งสิบเอ็ดเขตเลยครับ เลือกคนแล้วนะครับต่อไปบัตรสีเขียวเลือกคนนะครับต่อไปเลือกพรรคครับเนื่องจากว่าพรรคการเมืองนั้นมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดพรรคครับมาสาธยายวันนี้ทั้งวันทั้งคืนก็คงไม่จบนะครับแล้วไปดูได้ที่ไหนไปดูได้ที่หนังสือที่กกต.ส่งให้ถึงบ้านครับเอกสารหนังสือที่เห็นอยู่หน้าจอนี้แหละครับนี่ก็ส่งมาให้ถึงบ้านผมเหมือนกันทุกๆบ้านมีหมดแหละครับทุกบ้านมีหมดในนี้ก็จะมีบอกเลยนะพรรคไหนเบอร์อะไรนะครับรวมถึงสสเขตเฉพาะเขตของท่านด้วยนะครับถ้าหาไม่เจอก็ไปดูที่เว็บไซต์กกต.ก็ได้ครับเว็บไซต์ของกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับบัตรของการเลือกพรรคนี้จะเป็นบัตรสีชมพูแบบนี้ครับจำง่ายๆก็คือมันจะเป็นบัตรที่ยาวกว่าเพื่อนครับเพราะว่ามีพรรคการเมืองหลายพรรคเหลือเกินนะบัตรยาวกว่าเพื่อนนี่ก็คือเลือกพรรคครับนะหรือว่าจำบัตรสีชมพูก็ได้หรือว่าบัตรที่ยาวกว่าเพื่อนก็ได้จำเบอร์คนแล้วจำเบอร์พรรคแล้วนะครับต่อไปก็คือจำลำดับที่บัญชีรายชื่อของตัวเราเองที่จะเข้าไปเพื่อสะดวกกับเจ้าหน้าที่เขาในการหานะฮะในการหาในการเซ็นชื่อของเราแล้วดูได้ที่ไหนนะครับดูได้ที่เว็บไซต์กรมการปกครองครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าไปถึงเว็บไซต์กรมการปกครองเลยหรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Vote ของกกต.ของคณะกรรมการการเลือกตั้งเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแอป Smart Vote หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาแอปทั้งเว็บไซต์กรมการปกครองแล้วก็แอป Smart Vote นี้เพียงแต่เราพิมพ์บัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไปมันก็จะขึ้นมาเลยครับว่าคุณไปเลือกตั้งที่ไหนเลือกตั้งหน่วยไหนแล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากว่าทำไม่เป็นก็ดูเอกสารของกกต.ที่ส่งให้ถึงบ้านเหมือนกันครับนี่ครับที่พิมพ์เป็นกระดาษ เหมือนกับคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยนะครับส่งให้ถึงบ้านเหมือนกันนะครับหรือหาไม่เจออีกก็ไปดูหน้าหน่วยครับ <laughs> ไปดูหน้าหน่วยครับเออไปดูหน้าหน่วยได้นะไม่พลาดแน่ๆอ่ะเลือกคนเลือกพรรคแล้วนะครับบัตรใบที่หนึ่งสีเขียวสีชมพูต่อไปเป็นบัตรสีเหลือง อันนี้มาใหม่ก็คือ ออกเสียงประชามติถ้าเราเห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กากากบาทนะครับกากบาทอย่างเดียวนะครับอย่าทำเป็นอย่างอื่นกากบาทเห็นชอบถ้าไม่เห็นชอบให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็กากบาทไม่เห็นชอบนะครับหรือไม่แสดงความคิดเห็นก็ได้เช่นเดียวกันครับ นะวันนี้เวลาเข้าคูหาเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีบัตรถึงสามใบการ จัดตั้งคูหาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วจะเราจะทราบได้ยังไงไม่ต้องกังวลครับเพราะว่ากกต.ได้ทำคลิปออกมาขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบละเอียดเลยครับดูแล้วก็เข้าใจสามารถไปเลือกตั้งได้เลยสบายๆไม่มีเรื่องใดที่จะต้องกังวลนะครับอย่าลืมนะครับแปดกุมภาพันธ์ไปเลือกตั้งกัน อย่าให้เสียเหลี่ยมคนอุบลอย่าให้เสียเหลี่ยมพี่น้องเขตเลือกตั้งที่ห้าไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายครับไปเลือกตั้งกันให้ถล่มทลายอย่าให้เสียชื่อคนอุบลราชธานีของเราไปส่งท้ายกันด้วยคลิปของกกต.แล้วจะรู้ขั้นตอนว่าคุณจะไปเลือกตั้งกันยังไงครับ
สิบ ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง สอง จำลำดับหมายเลขของตัวเอง หมายเลขผู้สมัคร และหมายเลขพรรคการเมืองที่จะเลือก และเตรียมหลักฐานแสดงตัวตน สาม ยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และแจ้งเลขลำดับของตัวเอง ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือ ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สี่ ลงลายมือชื่อ หรือพิมพ์ลายนิ้วมือที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง แล้วรับบัตรเลือกตั้งสองใบ บัตรสีเขียวไว้เลือกสสที่ใช่ ส่วนบัตรสีชมพูไว้สำหรับพรรคที่ชอบ ห้า เข้าคูหาลงคะแนนเลือกตั้ง ให้ทำเครื่องหมายกากบาทในบัตรทั้งสองใบ จากนั้นให้พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับ หก หย่อนลงในหีบบัตรแต่ละประเภทด้วยตนเอง เจ็ด คือการออกเสียงประชามติ ให้เดินไปยังจุดถัดไปพร้อมยื่นหลักฐานแสดงตัวตน และลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือ แปด ลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตรออกเสียงประชามติ และรับบัตรออกเสียงใบสีเหลือง เก้า เข้าคูหาลงคะแนนออกเสียงประชามติ ให้ทำเครื่องหมายกากบาทเพียงช่องเดียว จากนั้นพับบัตรตามรอยพับ สิบ หย่อนบัตรประชามติลงในหีบบัตร และออกจากที่เลือกตั้งตามทางออกที่กำหนดไว้ ร่วมสร้างสรรค์ประเทศไทยในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สุจริต เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดอุบลราชธานี